เครื่องบิน F16 เป็นเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จในการใช้งานและการจำหน่ายมากที่สุดแบบหนึ่งของโลก ตลอดสายการผลิตมีการผลิตเครื่องบินรบรุ่นนี้ออกมามากกว่า 4,000 ลำ และในปัจจุบันยังคงมีพวกมันมากกว่า 2,000 ลำ ที่ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพอากาศหลายแห่งทั่วโลก พวกมันยังคงเป็นกำลังหลักในการรบทางอากาศของหลายชาติ แม้ว่าในปัจจุบันหลายชาติจะเริ่มมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่กว่าเข้าประจำการก็ตาม ผู้ครอบครอง F16 จำนวนมากเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ให้กำเนิดมันขึ้นมา และชาติพันธมิตรอีกหลายชาติ มีความต้องการอย่างมากที่จะอัปเกรด F16 ของตน ให้มีความสามารถที่มากยิ่งขึ้น เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หนึ่งในบริษัทที่ตอบสนองความต้องการดังกล่าวก็คือบริษัท Northrop Grumman Northrop Grumman ได้นำเสนอเรดาร์แบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นสำหรับเครื่องบิน F16 โดยเฉพาะ และเรดาร์ดังกล่าวมันมีชื่อว่า AN/APG 83 AN/APG 83 หรือ SABR เป็นเรดาร์ควบคุมการยิงทำการสแกนด้วยคลื่นวิทยุที่ทำงานแบบมัลติฟังก์ชัน ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยการนำเอาเรดาร์ขั้นสูงแบบ AN/APG 77 และ AN/APG 81 ที่ติดตั้งให้กับเครื่องบินรบ F-22 และ F-35 มาดัดแปลงให้มีขนาดที่เล็กลง เพื่อให้พอดีกับจุดติดตั้งเรดาร์ของ F16 ทำให้ AN/APG 83 มีความสามารถหลายอย่างแบบเดียวกันกับเรดาร์ของเครื่องบิน F-22 และ F-35 แต่ด้วยขนาดที่เล็กกว่าจึงทำให้ความสามารถบางอย่างถูกลดทอนลง ทำให้ด้อยกว่าเรดาร์ AN/APG 77 และ AN/APG 81 อยู่เล็กน้อย โดยรวมแล้ว AN/APG 83 จะมีความสามารถคิดเป็น 95% ของ AN/APG 77 และ AN/APG 81 หากเปรียบเทียบ AN/APG 83 กับเรดาร์ของ F16 รุ่นเก่าๆ AN/APG 83 มีระยะตรวจจับเป้าหมายที่ไกลกว่า โดยมันมีระยะตรวจจับไกลเกือบ 400 กิโลเมตร โดยใช้ระยะเวลาตรวจจับน้อยกว่า ก่อกวนได้ยากกว่า แม่นยำกว่า และที่สำคัญมีความละเอียดมากกว่า สามารถตรวจจับวัตถุที่มีขนาดเล็กมากๆได้ ซึ่งจะทำให้ F16 ที่ติดตั้งเรดาร์รุ่นนี้ สามารถตรวจจับและทำการต่อต้านขีปนาวุธล่อน และอากาศยานไร้คนขับได้ ซึ่งเป็นความสามารถที่ F16 รุ่นเก่าๆไม่มี นอร์ทอปกัมแมนได้คาดหวังกับเรดาร์ AN/APG-83 ของพวกเขาอย่างมาก พวกเขาหวังว่า F16 ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาจำนวนหลายร้อยลำ จะได้รับการติดตั้งเรดาร์แบบใหม่นี้ในไม่กี่ปีข้างหน้า แต่นอกจากนี้ Northrop Grumman ยังมีแผนที่จะนำเรดาร์ AN/APG-83 นำมาปรับขนาดเพื่อให้สามารถนำไปติดตั้งให้กับเครื่องบินรบแบบอื่นๆได้อีกด้วย โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา เช่นสื่อต่างประเทศได้นำเสนอว่า Northrop Grumman พยายามนำเสนอเรดาร์ AN/APG-83 ที่ถูกปรับขนาดแล้วให้กับกองทัพอากาศเกาหลีใต้ เพื่อใช้อัปเกรดเครื่องบินรบขนาดเบาแบบ FA-50 ผู้เชี่ยวชาญของ Northrop Grumman อ้างว่าการอัปเกรดเครื่องบินรบ F16 ด้วยเรดาร์ AN/APG-83 เป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุด โดยใช้ระยะเวลาในการติดตั้งเรดาร์ไม่รวมจอแสดงผลเพียงแค่วันครึ่งเท่านั้น นอกจากนี้การอัปเกรดดังกล่าวยังเป็นวิธีการที่ประหยัดที่สุด และให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หากเทียบกับการอัปเกรดระบบอื่นๆของเครื่องบิน